รู้ไหม เจ้าฟองสบู่วิ้งวิ้งเนี่ยไม่ได้มีสีในตัวนะ แต่มันคือเวทมนต์ของแสงต่างหาก ลองดูดีๆสิ เวลาแสงแดดหรือแสงไฟส่องมาที่ฟองสบู่ใสๆผิวของมันจะกลายเป็นแผ่นสีรุ้งสวยงาม ราวกับมีจิตรกรเอกมาวาดลวดลาย เจ้าสีสันพวกนี้มาจากไหนกันนะ มันคือปรากฏการณ์สุดเจ๋งที่เรียกว่าการสอดแทรกของแสง คิดง่ายๆฟองสบู่มีผิวบางๆสองชั้น พอแสงเดินทางมาถึงมันจะสะท้อนจากทั้งสองชั้นนี้แล้วคลื่นแสงก็จะมาเจอกัน บางสีก็ เฮ้ พวกเดียวกัน เสริมพลังให้สว่างจ้า แต่บางสีก็ ยีไม่ถูกกัน หักล้างกันจนหายวับไป แล้วทำไมสีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆล่ะ ก็เพราะฟองสบู่มันไม่หยุดนิ่งไง ความหนาของฟิล์มสบู่เปลี่ยนไปตลอดเวลาทำให้แสงสีต่างๆสอดแทรกกันไม่เหมือนเดิมสีสันก็เลยแดนระบำให้เราดูกันเพลินเลย เห็นไหมล่ะ เจ้าฟองสบู่น้อยๆ นี่แหละคือการแสดงแสงสีสุดอลังการที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มาให้เราชมกัน ครั้งหน้าเป่าฟองสบู่ลองสังเกตสีสันพวกนี้ดูนะ แล้วจะรู้ว่ามันน่าทึ่งแค่ไหน